สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวลาสายๆเก้าโมงครึ่งแบบนี้นะคะ เจอกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในรายการ Home Sweet Home ค่ะ
Home Sweet Home ค่ะโอ้รู้สึกว่าโอ้เครียดเหนื่อยเบื่อพี่คิดดูสิมันมันไม่รู้บอกไม่ถูกอ่ะพี่
อืม เออเออเออ เนี่ยว่าจะทักละ เพราะว่าดูแบบหน้าตาหม่นหมองสีหน้ากังวลมากเป็นอะไรไปคะ
มันมันรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้นะโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็เยอะขึ้น
จริง
ฝนก็ตกพายุก็เข้าดูเมกาสิพี่ทองก็ขึ้นทองก็ลง
เออเออ อันนี้สำคัญมาก
เออโอ๊ยตายแล้วมันมีผลกับชีวิตเหมือนกันไม่คิดเลยนะ
จริงไม่ต้องห่วงมีวิธีมีวิธีค่ะ
เอ้าเหรอทำไงบอกเลย
ใช่เพราะมันมีศาสตร์อยู่ศาสตร์หนึ่งนะคะ
อืม
ที่จะช่วยบำบัดความเครียด แถมอะไรรู้ไหมสุขภาพเนี่ยก็จะสมบูรณ์เปล่งปลั่งด้วย
จริงเหรอ
จร
บิอกเลยดีกว่า
ง เพราะว่าได้ส่งตัวตายตัวแทนของพวกเราเนี่ย ไปศึกษาหาข้อมูลมาแล้วค่ะว่าศาสตร์ที่ว่านั้นเนี่ยมันคืออะไร
สนับสนุนโดยแสนสิริ Family Beautiful Community สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบ องศาความสุข
손잡아줄 수는 없나요?
สวัสดีค่ะ วันนี้แพมก็มารับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามแทนฝนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยฝนเขาติดสอบค่ะ แพมก็เลยมาทำแทน แต่เอ๊ะแพมแอบเห็นว่าพี่โอดูเครียดๆนะคะ วันนี้แพมก็เลยนัดแขกรับเชิญพิเศษมาท่านหนึ่งค่ะ เขาจะมาช่วยสอนโยคะในการผ่อนคลายความเครียดค่ะ แต่ว่าจะเป็นการผ่อนคลายความเครียดแบบไหนคะเดี๋ยวตามแพมมาเลยค่ะ รับรองว่าหายเครียดแน่นอนค่ะแถมยังได้หุ่น fit and firm อีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะครูมดค่ะพอดีว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับครูมดค่ะเบญจามณีคำเมืองนะคะ แล้วก็แพมรู้มาว่าครูมดเนี่ยเขียนหนังสือด้วย
ค่ะ
แอบรู้ข่าวมาว่าหนังสือเล่มนี้ทำยอดขายไปได้สองแสนกว่าเล่มแล้วปะคะ
ก็ค่ะ ค่ะ สองแสนกว่าเล่มแล้วค่ะ
โอ้โห ถือว่าเป็นแบบว่าเยอะมาก อยากจะให้ครูมดช่วยอธิบายอะค่ะ เรื่องการเล่นโยคะทำไงให้ผ่อนคลายความเครียดสุขภาพจิตใจที่ดีอะค่ะ
ตรงนี้นะคะ โยคะจะช่วยได้นะคะ
ค่ะ
เรื่องคลายเครียดตรงที่ว่าขณะที่ฝึกโยคะนะคะ
ค่ะ
จิตเราจะอยู่กับลมหายใจและการเคลื่อนไหวของตัวเอง
ค่ะ
ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำท่าเนี่ยจิตก็จะอยู่กับการหายใจก่อนจะทำอะไรก็หายใจเข้าขณะเคลื่อนไหวร่างกาย จิตเราก็อยู่กับการเคลื่อนไหวของร่างกายตลอดเวลา
อืม
นะคะพอทำเสร็จก็หายใจออกนะคะ ตรงนี้แหละนะคะ ก็จะทำให้เราไม่นึกไปถึงเรื่องที่เรากำลังเครียด จิตอยู่กับตัวเองตลอดเวลา
อ๋อ เหมือนเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวด้วยเปล่าคะ
นะคะ เออใช่ค่ะ เพราะว่า เมื่อไหร่ที่จิตเราอยู่กับสิ่งที่เราทำตรงนั้นสมาธิจะเกิดนะคะแล้วก็ไม่ไปนึกถึงเรื่องที่เรากำลังเครียดจิตไม่ฟุ้งออกไปนอกร่างกายตรงนี้แหละเขาถึงบอกว่าคลายเครียดแล้วก็ฝึกสมาธิได้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแล้วสถานที่อะค่ะครูที่ไหนแบบเหมาะสมบ้างในการฝึกโยคะอะค่ะ
ควรจะเป็นที่ส่วนตัวนะคะบรรยากาศที่เงียบไม่มีอะไรมาทำลายสมาธิเช่นในห้องนอนเราก็ได้
ค่ะ อืม อืม
นะคะระเบียงบ้าน ค่ะห้องนั่งเล่น
อืมค่ะ อาพอพูดถึงแบบว่าห้องต่างๆแล้วสำหรับตัวแพมเนี่ยแพมเป็นคนที่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยก็คือจะห้องนั่งเล่นห้องนอนคือจะรู้สึกแบบเออสบายสงบแบบคือเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราจริงๆอะค่ะทีนี้เนี่ยมันสามารถฝึกท่าโยคะได้หรือเปล่าคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
หรือจะออกมาฝึกตรงสวนข้างๆบ้านถ้าบ้านเรามีบริเวณบ้านถ้าเราออกมาข้างนอกเนี่ยเราจะเห็นต้นไม้สีเขียวๆมันจะทำให้ใช่สดชื่นสบายตานะคะและทำให้ขณะที่เราควบคุมลมหายใจน่ะมันได้ออกซิเจนมากนะคะมันก็เหมือนกับการใช้ชีวิตของเราอะนะคะถ้าเอ่อเราเจออะไรที่สบายตา
อืม สดชื่น ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
สบายใจมันเหมือนกับจากการสร้างสมดุลให้กับชีวิตเราถ้าเราอยู่ที่ไหนแล้วโอเครู้สึกดีรู้สึกสบายตรงนั้นแหละมันเป็นการปรับสมดุลในชีวิตของเราได้
อืม ค่ะ อืมอาแล้วถ้าสมมุติว่าอย่างในห้องนอนห้องนั่งเล่นอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถทำได้ทุกท่าเลยหรือเปล่าคะหรือว่ามันมีท่าที่จำกัดที่จะต้องเล่นน่ะคะครู
อืมได้ทุกท่าค่ะเพียงแค่ว่ามี
อืม มีบริเวณให้เรา
ใช่ค่ะก็ประมาณพอเสื่อปูได้นั่นแหละค่ะ
อืมอาพอพูดถึงท่าแล้วค่ะวันนี้นะคะครูมีท่าดีๆมาฝากเราใช่ไหมคะ
อืม ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ครูนำมากี่ท่าเอ่ย
สามท่านะคะสามท่า
อ๋อค่ะก็ถ้าสมมติว่าใครอยากเห็นเนี่ยเดี๋ยวรอชมกันเลยนะคะ
ด้วยบรรยากาศที่สวยงามร่มรื่นและเย็นสบายในบ้านอันแสนอบอุ่นแบบนี้แหละครับ ที่ช่วยให้เราหายจากอาการเครียด และนอกจากนี้ยังได้เคล็ดลับกระชับหุ่นสวยจากครูมดไปกันอย่างเต็มๆอีกด้วย
It's a thief in the night to come and grab you.
และสำหรับในวันนี้เราก็มีหนังสือโยคะกระชับรูปร่าง ผลงานเล่มล่าสุดของครูมดเบญจามณีคำเมือง มาแจกแฟนๆในรายการของเรากันด้วยครับ โทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ แจกเพียง สิบ เล่มสำหรับ สิบ สายแรกที่โทรมาเท่านั้น รีบโทรกันเข้ามาเลยนะครับ
Watch out, your mind just go under, but I think.
ครูคะเมื่อกี้ที่ฝึกท่ากันนะแบบโอ้โหหนูรู้สึกว่าแบบมันแบบว่าสบายมากเลยค่ะครูผ่อนคลายมากค่ะท่าที่แบบว่าเราเงยคออะไรเงี้ยตอนแรกอาจจะตึงๆนะครูแต่แบบ
ค่ะ ค่ะ
พอพอเสร็จแล้วรู้สึกแบบว่าเราแบบว่าใช้สมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ฝึกไปเรื่อยๆใช่ค่ะ จะคลายเครียดได้แล้วก็เทคนิคที่สำคัญนะคะในการฝึกโยคะต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือทำเท่าที่ทำได้มีความสุขอยู่กับสิ่งที่เราทำโดยใช้บริเวณบ้านเราเนี่ยแหละค่ะใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์ทำให้เรามีความสุขนะคะอยู่กับที่บ้านของเราเราก็สามารถมีความสุขได้
ใช่ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะครูมดที่มาช่วยสอนท่าโยคะเราในการผ่อนคลายความเครียดนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้ค่ะคลับเฮาส์บ้านบราซิลิงามวงวานประชาชื่นบ้านสวยสไตล์เอเชียนรีสอร์ทค่ะสำหรับวันนี้นะคะแพมกับครูมดก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
นะคะ
Peace of mind, you can control you. I feel like a monster.
On your green light.
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยเนอะว่ามันจะดีขนาดเนี้ยพี่นุชมันทำให้สุขภาพจิตดีสุขภาพกายเนี่ยมันก็ดีไปด้วยตายแล้วเดี๋ยวต้องต้องเอาไปใช้บ้าง
อืม ใช่ อืม ใช่
แต่วันนี้นะคะนอกจากเราจะจัดการเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจแล้วนี่นะคะเรายังมีจัดการเรื่องสุขภาพการเงินในกระเป๋าอีกด้วย
ว้ายสำคัญมากเลยนะเรื่องเนี้ย
อันใช่สิจะได้ไม่ต้องมาเครียดกันในช่วงทอล์กเนี่ยรับรองมีผู้รู้มาคุยกับเราแน่นอนค่ะ
อา โอ้โฮ อยากดูแล้ว งั้นก็รอสักครู่แล้วเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
I dance around this empty house.